สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแกงไก่จ้ะพี่น้อง ทำเมนูแกงไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ มารอชมค่ะพี่น้อง คั่วไก่จ้ะ คั่วไก่ให้สุกก่อน ใส่เกลือด้วยแกงไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง ตำน้ำพริกปลาร้า
ไม่แกงไก่คือคั่วเนื้อ
มะระ
คนละอย่างละแนวไป
มะระขี้นก เบิ่งมะระขี้นกจ้ะพี่น้อง สิบบาทได้เยอะมาก กินกับลาบ
ไม่สนใจแกงไก่อย่างเดียว
มะละกอลูกละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง ลูกละยี่สิบบาท เบิ่งมะเขือพี่น้อง มะเขือถุงละสิบบาท ได้เยอะมาก สิบบาท เมนูแกงไก่ คั่วไก่ คั่วไก่สุกแล้วจ้ะพี่น้อง คั่วไก่สุกแล้วใส่หน่อไม้ดองค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ดองแล้ว มักคนละอย่าง พ่อบ้านคั่วเนื้อใส่หน่อไม้ดอง อันนี้คั่วเนื้อใส่หน่อไม้ดองจ้ะพี่น้อง อันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง จะสุกแล้วจ้ะ จะสุกแล้ว ใส่ชูรส แกงใส่หน่อไม้ดองบ่ได้ใส่ปลาร้าเดี๋ยวจะพี่น้อง ใส่แต่น้ำ ใส่น้ำปลากับชูรสส่ำนี้พอจ้ะ ใส่เครื่องตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดไม่มี ใบแมงลักตอนที่จะสุก อันนี้เป็นชูรสจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่เยอะๆจะได้อร่อยอร่อย เมนูแกงไก่ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองเสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง
สี่ห้าไร่เขา ซื้อไม่ได้เลย
ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะพี่น้อง
ทำไมเขา
ขอบคุณมากค่ะ